สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจเพิ่นก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึง youtuber ที่ถ่าย YouTube หรือทางเพจ ช่วงที่วงเริ่มแสดง ทางวงบ่อนุญาตให้ไลฟ์สด แต่อนุญาตให้ท่านถ่ายบันทึกเก็บเป็นคลิปได้ครับ เพราะทางวงเราก็ทำไลฟ์สดและมีช่องทางการติดตามของวง เช่น ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจและ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง และในเครือของลูกทีมในตระกูลลำเพลิน Official และเพื่อความเป็นระเบียบและไม่มีภาพที่หลุดๆหลังเวที เราขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้ยูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายและทำคอนเทนต์ นอกจากท่านได้รับอนุญาตจากทางวง ถ้าท่านใดฝ่าฝืนถือว่าท่านละเมิดลิขสิทธิ์ทางวงนะครับ หรือมีกฎระเบียบอะไรยังไงเพิ่มเติม ผมจะแจ้งให้ทราบเรื่อยๆครับ และรอมติข้อบังคับข้อตกลงจากภาคีเครือข่ายหมอลำ เรื่องการถ่ายยูทูบเบอร์ทางด้านหน้าเวที จะออกมาแบบไหนรอติดตามครับ เดี๋ยวประชุมกันเร็วๆนี้นะครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่บอสโจเพิ่นโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็มี FC เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้หลายนะครับพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็เห็นด้วยที่บอสโจโพสต์แบบนี้นะครับ เพิ่นว่าบางคนเข้าไปหลังเวทีก็บ่ได้รับอนุญาตก็เข้าไปโดยพลการนะครับ บางเทื่อก็มีของหาย มาลัยหายแบบนี้นะครับ ครับพี่น้องก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้นะครับพี่น้อง ก็รอมติภาคีหมอลำต่อไปว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดนะครับ กับการถ่ายยูทูบเบอร์ด้านหน้าเวทีวงหมอลำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามและรับชม ช่องอิสระ channel สวัสดีครับ